สวัสดีนะคะวันนี้เรานะคะ ลงมาจากด้านบนเนาะนะคะของ แก่งกอกนะคะ เราก็จะลงไปด้านล่างนะคะ ตอนนี้นะคะ ด้านล่างมีอะไรน่าชมบ้างนะคะ ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ เป็นการเดินตามหลังกันต้อยต้อยต้อยนะ
แสดงว่าน้ำ
เดี๋ยวพาเดินตามน้ำนะคะ เราเดินไปตามโขดหินเนาะนะคะ น้ำตอนเรามาครั้งนั้นนะคะ มีน้องมุกตามาด้วยมันน้ำจะใสนะคะ ตอนนี้น้ำมันขุ่นเนาะนะคะแสดงว่าฝนเพิ่งตกนะคะ แล้วหลังจากฝนตกน้ำจะขุ่น มารอบนี้เราไม่มีโมเมนต์เล่นน้ำ ไปไม่ได้ค่ะ เด็กๆอยู่กับเรานะคะเด็กๆนะคะ นี่คือส่วนของด้านล่างของแก่งกอกนะคะ เราจะไปได้ไหมเนี่ย
โอเคประมาณนี้ครับพา FC มาเที่ยวแก่งกอกนะครับไปทำการอัปเดตนะ FC โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปก่อนครับเนาะฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม
อุ้ย ตอนนี้เราก็จะเดินลัดเลาะป่าตรงนี้ไปนะครับ ดีๆไปแล้วนะ นึกถึงที่ที่เคยมาเนาะนะคะ เคยมาเที่ยวด้วยกันนะคะ ไปแล้วตอนนี้
ไก่ปลา
นะคะ นี้เราจะ เลยผ่านตรงที่เราเคยมาเล่นน้ำนะคะ ตอนนี้ก็จะลงสู่ด้านล่างนะคะตอนนี้นะคะ FC เดินไปเรื่อยค่ะ รู้สึกว่ามีเสียงไก่ป่าด้วยนะคะ นี่เราลงมาสู่ด้านล่างแล้วนะคะ
เนี่ยตรงนี้จะลึกที่สุดแล้ว
ลึกที่สุดใช่ไหม
ตรงนี้
มีภาพบรรยากาศนะคะ เราเก็บมองเข้าไปด้านบนเนาะนะคะนู่นนะคะ ที่เราเดินลงมาจากทางนู้นนะคะ นะคะ ไกลมากเลยนะคะจากทางนู้นนะคะลงมาสู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือแก่งกอกส่วนของด้านล่างนะคะ โอ้นี่ไง อึ๊บ
อันนี้ก็จะเป็นห้วยแล้วทีเนี้ย
ห้วยแก่งกอก ลงไปด้านล่างก็จะเป็นห้วยนะคะจะไม่มีหินมีอะไรเยอะแยะเนาะ นะคะ มันก็เป็นหกโขดหิน มีใครอยู่ไหม นั่งเฮ็ดจมปัวมันได้จะได้เนาะเรียนนั่นนี่เรียนนั่นนี่นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นเทาที่กินได้นะ ที่เพื่อนมาเอาเทาเพื่อนก็จะเอามาเอาแบบนี้ เนี่ยอันนี้เป็นเทาที่กินได้
เหรอ
เนี่ย เห็นไหม นี่คือเทาอ่อนที่กินได้
อ๋อ
ที่สามารถกินได้ ที่เขาไปทำลาบเทา เนี่ยเทาอ่อนเลยเนี่ย
ขึ้นมารถแล้ว พอแล้วมั้ง นะคะ ไป เราก็จะกลับแล้วนะคะตอนนี้นะคะแล้วก็มาเก็บบรรยากาศจากบนแก่งกอกนะคะแล้วก็ด้านล่างของแก่งกอกเนาะนะคะ น้ำแรงมากเลยค่ะตอนนี้ แมงทับพลูไม่ลงมานะคะ น่าจะพอแล้วนะคะสำหรับคลิปแมงทับพลู
บ่มีหน่อไม้ก็หาบ่ได้
หน่อไม้ก็ไม่มีนะคะเพราะว่าหน่อไม้ยังไม่ออกเนาะฝนตกแค่นี้หน่อไม้ยังไม่ออกนะคะ เดี๋ยวให้ฝนหน่อไม้ออกก่อนนะคะเราค่อยมาเจอกันคลิปหน้าเนาะนะคะ สำหรับเรื่องหน่อไม้นะคะ กลับแล้วนะ จอดโฮม ก็รู้สึกเหมือนฝนจะตกด้วยนะคะ ตอนนี้ วันนี้น้ำแรงมากเลยนะคะ
ถ้าฝนตกอีกรอบนึงเมือบ่ได้เลย
เออ ก็ขึ้นด้านบนน่ะ ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆ นะคะ